วันนี้เราจะมาทำการขุดหัวบุกกันนะคะ ใบเหลืองต้นเริ่มยุบแล้วเราจะขุดหัวบุกหวานไปทำของหวานกินเดือนนี้เดือนตุลานะคะ วันที่สี่ตุลาคม หัวเริ่มลงแล้ว แต่ยังไม่แก่แห้งจัดถึงจะเก็บกู้นะคะ แต่เราจะขุดไปทำของหวาน เรามาดูกันว่าเขาจะมีหัวใหญ่ให้เราไปทำของหวานไหม ฮะ
เหนียว
เหนียวฝนตก วันนี้ฝนตกนะตอนเช้า ฝนยังตก พายุยังเข้านะคะ ฤดูเก็บกู้หัวจริงๆคือเดือนพฤศจิกายนนะคะ หมดฝนแล้วดินแห้ง ต้นเขายุบนะคะ อันนี้คือเราจะขุดไปทำของหวานนะคะ เราจะมาขุดหัวบุกเดือนตุลาไปทำของหวาน หมดแดง รอดูว่าต้นนี้จะมีหัวใหญ่ไหม ปลูกปีที่แล้ว บุกหวาน ทำของหวานอร่อยนะหัว ของเราไม่คันนะคะ เป็นบุกหวานไม่คัน ขูดขึ้นมาล้างน้ำดีๆ ฝานเปลือก สับเป็นชิ้น เท่าที่เราต้องการ ไปต้มใส่น้ำตาลใส่กะทิเหยาะเกลือ จะเป็นของหวานอร่อยเหนียวนุ่มนะคะ ต้นนี้ต้นแห้งแล้ว ต้นเหลืองแล้วยังไม่แห้ง แต่ต้นเหลืองแล้วเราจะมาขุดดูกัน เพราะว่าฝนตกดินเหนียว นี่เราปลูกไว้หลังบ้านเรานะคะ ส่วนนี้คืออยู่หลังบ้าน นี่คือบ้านอยู่บนคูสระน้ำเรา นี่คือสวนบุกอยู่หลังบ้าน ทำการปลูกยาวไปตามคันแททองคำเรานะคะ เราทำคันแทนาทองคำนะ ปลูกต้นไม้ป่าไม้แดงไม้พยุงไม้ยางนา ปลูกมะนาว ปลูกปีลอก กับบุกหวานไว้ข้างล่างนะคะ วันนี้มาขุดบุกหวานกัน จะมีหัวหรือยังอ๋อขุดไปจอดแถวว่าซับหรือ ดินมันเหนียว
พี่ต้น
ฮะ ติดยัง หัวหัวอยู่ทั้งพี่
โอ้พี่ต้น
เอ้ยเจ้าซับหัวหรอหัน ทั้งพุ่นหมดขุดกว้างทั้งพี่เว้น ทำการขุดหัวบุกกัน
อันนี้
หัวไปทำของหวานกัน ดินเหนียวบักขนาดเลย รอดูจะหัวใหญ่ไหม
จัมโบ้จัมโบ้
จัมโบ้ใหญ่ ไม่หลุดโลสองโลละมั้ง ขุดแล้วเราก็จะไปล้างน้ำ ทำของหวาน ดูท่าทางจะหัวใหญ่อยู่นะคะ
สับหลาย
หื
สับ
สับแล้ว ก็ได้ยินเจ้าเสียงเจ้าสับละตอนนั้นเจ้าขุดจ่อๆหนึ่งเนาะถ้าฟังนึงนี่ สับหัวเขาแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเราก็จะไปล้างน้ำ
เหนียวครับ
ดินเหนียว คุณแล้วไม่ต้องถม ไปถามว่าปลูกลงไหม ปีหน้าก็ปลูกที่เดิมได้
สองแผล
เหนียวนับเลยดิน ถ้าเรา ขุดตอนนี้มันจะขุดยากเพราะว่าฝนยังมีนะคะ ดินจะเหนียว แต่นี่คือเราขุดไปทำกินนะ เราขุดไปทำของหวานกินนะคะ ถ้าเราเก็บกู้หัวพันธุ์จริงๆจะเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครสนใจก็โทรสั่งจองได้นะคะ ใครซื้อเยอะเราก็มีส่วนลดนะคะ บุกหวานเป็นพืชขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะ โตเร็ว ปลูกได้หัวปีเดียวก็ได้กินนะคะ